ยูฮู hello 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 สวัสดีครับ นี่คือรายการ Final Part Combat นะครับ และเราก็อยู่ในเกม Draw a Stick Man ซึ่งที่แปลว่า เอ๊ะ Draw หรือ Draw วะ Draw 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 เออค่ะ Draw a Stick Man episode หนึ่งนะครับ โอเค เริ่มสร้างตัวกันเลย อ่า สร้างประมาณนี้ นี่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  หน้าตาก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ นี่ อ้าว ติดเลทไหมวะ อืม เอาอันไหนดีวะ อ่ะ อันนี้ละ ไม่เท่ อืม ก็เลยจะหมด เวลาสิบห้า สิบห้านาทีไปเพราะข้าวเวลาวาดรูปนะ ซึ่งเกมนี้ก็สำคัญมากครับเมาส์ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดจำเป็นไอตอนเข้าเกมอะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมในเน็ตอยู่แล้ว เออ นี่เราก็จะมาสร้างตัวอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็กดโอเคไป มันก็จะ มันก็จะ ยึกยื้อ ยึกยืย จุดอะไรวะเนี่ย อ๋อ สงสัยจุดบอก frame rate มั้ง ทุย เออ ลงเร็ว มีกล่อง อะบล็อก มันคือกล่อง โอ้โห ไม่เคยเห็นกล่องเหรอ อืม ฉันสามารถวาด รูปกุญแจไว้ที่มือของฉันได้ มือมึง มือมึง อ๋อ อันนี้เหรอ กุญแจ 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 เอ่อ ใช่นี้หรือเปล่า ทุย นั่นมันปัจแจ เออ นะใช้ได้เหมือนกันละ เออ อ่า เฮ้ย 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 จุด frame rate สองจุดนี้มาจากไหนอะ ทุย อ่ะ เฮ้ย กูวาดว่าวมาสองจุดเลยเนี่ย อ่า ช่างมันเถอะ คงไม่มีอะไรมาก อ้าว นี่ ได้ลูกโป่งมาหนึ่งลูก กล่องของขวัญ เออ เหมือนกับเป็นแมลงติดตัวไงไม่รู้ โอ้ย อืด อืด A now box bus how I get อ่านไม่ทัน แปลไม่ทัน I draw a balloon is my hand balloon วาดบอลลูนลงไปที่มือของฉัน บอลลูน บอลลูน กูไม่ว่าใส่มือมึงหรอกก็ฮ่าฮ่า บอลลูน บอลลูน อ่า ใช่ นี่แน่ๆเลย บอลลูนนี่ อ่า ให้ใส่มือมึงแล้ว เออ เออ คือ แดดนอตฉันไม่ชอบบอลลูนที่เป็นไข่เหรอ ดูไงก็ลูกวอลเล่นะ อ้าว ไก่ มังกร เออ ใช่ เป็นมังกรแน่ๆ อืม เผา กล่องใบที่ ตัว อาร์ ไปแล้ว คุณสามารถวาด สวอต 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 in my hand สวอต อ่ะ สวอต ใช่ไหม สวอต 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 ที่แปลว่าดาบเหรอ กูให้มึงเท่านี้ก็แล้วกัน นี่ มีดตัดเค้ก อ่ะ ยึกยื้อ ยึกยืย ตัวก็เตี้ย มังกร ทำไมขามันแฟบจังวะ ใส่ขาอ่อน เชื่อเชื่อเชื่อ ไปเร็วๆหน่อยเลย ช้าจุงเบย อืม เผาไฟอีกครั้งหนึ่ง นี่วิ่งเข้าไปจิ้มอีก อือหือ หล่อมากกู ไอหมวกใหญ่ อ้าว เฮ้ย เมฆ แมป เมฆแมป เฮ้ย เฮ้ย แมป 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 เมฆ ไอคอน แล้วก็พวกโปรดิวเซอร์ไปหมดแล้ว เฮ้ย เอ้า ตายด้วยอะไรไม่ตาย ตายด้วยเหรียญเหรียญตัว C When there's West Coast not are was are you go ไม่ทันอีกแล้ว I now arrange crow about ให้วาดเมฆฝนเหรอ กูไม่วาดอ่ะ กูอยากเพิ่มไฟลงไปอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่เหรอมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูวาดไฟไม่ใช่เมฆฝน อ่า เอาเข้าไป เออ อ้าว ฝนตกหนักเกินอีก ไฟบ้านไหนลอยน้ำได้วะเนี่ย อืม มึงก็ลอยน้ำได้ โอ้ อะไรวะเนี่ย วันนี้เหมือนไม่มีอะไรทำ อ้าว น้ำท่วมไม่มิด ฉลาม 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 เออ เล่นไปกูก็ตาย เล่นทำเพื่อ Quick down drain at the bottom of the page วาดอะไรก็ได้แล้วกดตรงที่ bottom เหรอ วาดอะไรก็ได้ งั้นกูก็วาด อ้าว นี่ว่าฉลามเพิ่มอีกตัวหนึ่งใหญ่กว่าด้วย เอ่อ แล้วก็จะสูญสลายไปหมด เฮ้ย ไฟลอยได้ Be creative Be creative อ๋อ every day Be creative every day คืออะไรวะ อ่า creative day one every อ่า ไม่ทัน นี่มีเสื้อลายเราด้วย มาเล่นกันเยอะๆนะ เกมนี้ มีแอปเนี่ย App Store แล้วก็ใน Google นะ ก็คือ Android ครับ iOS อ่ะ ก็โหลดได้ รีเพย์ตรงนี้ เอาเป็นว่าถ้าอยากเล่นกูให้เว็บข้างล่างก็แล้วกันนะ โชคดี ชิมิ อ่า เดี๋ยวสิ ก่อนจะจบกูไปดูก่อนว่า episode สองกูเล่นได้ไหม เฮ้ย พูดเขาคุยเฮ้ย episode สองผมเล่นได้ไหม เออ อ่ะ เล่น episode สองได้ งั้นก็เล่นต่อเลย ตัวละครเก่าเรานี่แหละ จะเอาใหม่ทำไม นี่ หน้าตาแตกต่างไปจากเดิมอย่างลิบลับ ดัน Help me help เออ help help ช่วยด้วย ช่วยด้วย ก็ให้ความรู้สึกเหมือนกัน ต้นไม้หลายกิ่ง Help help มันคือเสียงอะไรอ่ะ หืม ลงจากอากาศ ฉันสามารถวาด ladder so in system ladder คืออะไรวะ บันไดหรือเปล่า จะดูการ์ตูนก็ช่วยเงียบหน่อยสิ แม็กเก้ เออ รู้ว่าการ์ตูนคิวเรื่องข่าวกูก็ดู ใช่หรือเปล่าวะ เออ อ่ะเอ้ย ถูกเฉย อู้หู นี่ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มั่วชัดๆ อ่า เสือ โอ้โอ้อะ tiger ฉันสามารถวาด ไท draw tiger on custom อะไรอ่ะ ลองมั่วๆไป ฉันสามารถวาดอะไรมีเสือด้วย custom นี่ ทำภาพปิดตาแม่ง Help help ติ๊ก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 นาฬิกาเหรอ ริง อ๋อ ไอ้นี่มันให้วาดใส่มือนี่เอง ไอ้ตรงเนี้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเสือ มึงอารมณ์ดีกันไปหรอ When good thing I have custom ring ring ทวิต ก็กูเองนี่หว่า Oh no my custom came off. Beaver ไอเดีย บังเกอร์ a water ใส่มือฉัน วาดถังที่มีน้ำเหรอ ไม่เอา นิสัยกูเกรียนอยู่แล้ว อ่ะ กูให้ถ้วยมึงแค่นี้ ไป อืม ไม่ได้ผล ปีนหนีเด้ วิ่งสิเอวิ่งสิ วิ่งเร็วเข้าเว้ยปีนเร็วปีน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  and everybody that's handy. You can down heavy สามารถว่าอะไรก็ได้ให้มันหนักขึ้นเหรอ นี่ กูวาดใบไม้ให้ มันหนักตรงไหนวะใบไม้อะ Oh it's stung โครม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 บีเวอร์แดกต้นไม้อีก ไม่ เลวเบเวอร์ Help me help me อ๋อไอพวกที่ให้ช่วยคือไอพวกนี้นี่เอง แล้วจะให้กูทำอะไรต่อ อ้าว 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 We have a thing something fast. I now rest turn every weather flying draw something wing ให้วาดปีกให้เหรอ อืม ดูดี นี่ไง มีปีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีกขาด ปีกขาด ปีกขาด อ๋อ มันให้วาดปีกใส่ไอ้ข้าง ข้างกล่องคนนี้ ภาษาอังกฤษกูเริ่มมั่วไปแล้ว จะเข้าสู่อาเซียนไหมเนี่ยกู Come on เอ้ย ชิมออน อ้าว อากโอ้ไม่ โอ้ ฉันไม่สามารถเห็น Quick piece a back bottom brown brown C back bottom อันไหนอะ back bottom back back bottom back bottom back bot bottom อะไรนั่นน่ะอยู่ไหน เฮ้ย แบ็คบอททอมไม่มี มึงจะให้กูกลับยังไง โอเค งั้นพอเลิกเล่นแค่นี้ เอาเป็นว่าถ้าอยากเล่นหรืออยากหาแบ็คบอททอมอะไรเนี่ย ผมจะให้เว็บข้างล่างก็แล้วกันนะ